สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็มาພົບພໍ້ກັບບ່າວຕຸ້ຍຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ. บ่ได้เห็นหน้าเห็นตานานนะพี่น้องเอ้ย คือว่าเฒ่ากว่าเก่าเนาะ บ่เห็นนานพี่น้อง เฮาก็สิไปหาปลาเนาะพี่น้อง ไปหาปลาอยู่พู้น หมู่เขาไปรออยู่พู้นเนาะ เดี๋ยวไปหาปลาเด้อพี่น้อง ตอนนี้หมู่เขาก็ไปรออยู่เนาะพี่น้องเนาะ บ่าวตุ้ยก็มารอบสวยพี่น้อง เพราะว่ามันแดดแน่ เฮาก็สิใส่หมวกแน่พี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีอยู่บ่พี่น้อง FC เบิดทุกผู้ทุกคน บ่เห็นหน้าเห็นตาบ่าวตุ้ยนานนี่เนาะ เพราะว่าบ่ได้ค่อยถ่ายลง ถ่ายลงก็มีแต่ถ่ายทั่วไปเนาะ บ่าวตุ้ยก็บ่ได้ถ่ายเห็นหน้าเนาะ มื้อนี้ก็เลยสิมาให้เห็นหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิไปหาหมู่เนาะ หมู่เพิ่นก็ไปหาปลาก่อนนะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิไปถ่ายบรรยากาศในคลองเนาะ ในคลอง ตอนนี้เฮาก็อยู่ในกรุงเทพฯคือเก่าแหละพี่น้อง บ่ได้กลับบ้านเนาะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิไปถ่ายบ่อนหาปลาเนาะ แต่ว่าคลองนี่ก็ถ่ายบ่อยแหละพี่น้อง ไปๆ ไปนำกันเลยพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็มาฮอดแคมคลองเนาะพี่น้อง นี่เพิ่นใส่สลุงเนาะ สลุงเพิ่นยกแล้ว แต่ว่าบัดปลาขึ้นหลายก็หลายเด้อพี่น้องเอ้ย ไปหาหมู่อยู่พุ้น ย่างบรรยากาศในคลอง นี่เพิ่นใส่สลุง โอ้ อันนี้เพิ่นลงน้ำแล้ว โอ้ มื้อนี้คนมาหาปลาหลายเด้อพี่น้อง เพราะมันเป็นวันอาทิตย์เนาะ คนเขาก็เลยมาหลายแหน่วันอาทิตย์ นี่เนาะ บรรยากาศในบ้านในแคมคลองเนาะ โอ้ มีเป็ดอีก โอ้ เป็ดเทศ เลือดแปงเลยเนาะพี่น้อง แซ่บๆนำกันโลดแหละ เป็ดเทศ กาบกาบ บ้านเฮาก็เอิ้นเป็ดกา อยู่ไทยเขาเรียกเป็ดเทศละมั้ง บ่ค่อยฮู้ปานใดเนาะ โอ้ ท่านสหายเพิ่น ท่านสหายสองคน ลูกน้องกับลูกพี่ เพิ่นมาหาปลา เฮ้ย เฮ็ดหยังอ่ะ กินข้าวเหรอ
โอ้ย บ่หรอก เพิ่นเห็นหมู่เพิ่นมา เพิ่นหาปลากันว่ะ
โอ้ แม่นอีสังหะ แม่นหยังคือไล่นำกันอยู่หะ โอ้ เสี่ยท่านน้อยก็มาเว้ย เสี่ยท่านน้อยนกเขาขัน ว่าไงอาจารย์ ได้บ่
โอ้ย ไล่แล้วเนาะ
เอ้า ปลายังมันขึ้น
ปลากด ปลากดคังครับ ได้ไปแล้วกระสอบหนึ่ง เอาไปขังไว้แล้ว
เอาไปขังไว้ไสล่ะ
นี่
ใช่
โอ้ย ขังไว้พุ้นน่ะ
โอ้ โอ้ เจ้านี่แฟนบอลดิเอโก้ มาดริด
อ้าว แน่นอน
เจ้าติดตามแต่ตอนโรนัลโดอยู่พุ้นบ่ <laughs> เอ้า เพิ่นไปไสล่ะวะ เพิ่นบ่ได้มาบ่หมอนั่น ฮะ บ่ ไปไสล่ะ ว่าสิมาถ่ายเอาหมอกิโลก่อนนี่ <laughs> คือบ่โทรบอกวะ สิแหละ คนหล่อมันต้องลีลาจักเล็กจักน้อยแหน่ เอ้ย สิบ๊ายบายเพิ่นอยู่ นี่เนาะ อาจารย์ใหญ่กับลูกน้องกับลูกศิษย์เพิ่น อุ้ย อีเข้ อีเข้ แค่นะ กัดหำหมอนั่นเลยนะ โอ้ เจ้าบ่เคยย้านแข้ มันก็ยังบ่หลุดมาเลยเนาะ จักโตจักไดเนาะ สิจับมา ข้อยสิจับมัดเพิ่นโยนเข้าปากอีเข้ แม่นแม่น เพราะว่าคันลาวบ่ย้านเมีย ลาวก็บ่ได้อยู่ฮอดทุกวันนี้ดอก คันคนบ่ย้านเมียเมือนำกันแล้ว
ก็บรรพบุรุษพาย้านเด้ บรรพบุรุษพาย้าน เฮาก็รุ่นลูกรุ่นหลานก็ต้องย้านตามบรรพบุรุษ หมู่คู่มากับหมู่พาย้าน
มือหมอนั่น หมอลูกน้องเพิ่นผู้หนึ่งนั่น เอาเมียกำลังได้ 4-5 มื้อ ย้านเมียแฮงเนาะ หนี หมอนั่น
แล้วย้านเนาะ ก็หมู่พาย้านเนาะ บรรพบุรุษพาย้าน แล้วก็หมู่พาย้าน แล้วอีกอย่างมันเป็นตาย้านบัดนี้
เอาจะกินยังฮะ ເອົາ ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າມາບໍ່? ເຈົ້າກິນໃບໝອກໃບໄມ້ໄປແລ້ວ.
ບອກໃຫ້ເຈົ້າເອົາເຂົ້າມາໃຫ້ກໍບໍ່ມາເນາະ. ໂອ້ ແจ๋ວ.
ຄືບໍ່ໂທບອກວ່າ ໂອ້ຍ.
ບອກໝໍນັ້ນແລ້ວ ໝໍນັ້ນກໍລີລາ.
ໂອ້
ຫັກເບັດຖິ້ມບັດນີ້.
ມັນບໍ່ແມ່ນລີລາລາວ ສະໄຕຂອງລາວເປັນຈັ່ງຊັ້ນ.
ໄປແນວດັກກຸ້ງນີ້ ໄປຍົກເບິ່ງ ເພິ່ນເຫັນກຸ້ງຫຼາຍບັດນີ້. ໂອ້ ມີແຕ່ໂຕໃຫຍ່ອະ. ກຸ້ງກ້າມກາມນະ ນີ້ບໍ່ຕ່ຳແຕ່ 10 ໂລແມ່ນນີ້.
ໂອ້ ໄປຂີ່ລົດມາຫາເຈົ້າຫວາ?
ນີ້ລາກມາງ່ວມນີ້ບໍ່ໄດ້ຫວາ? ລາກມາໃສ່ເຫິກ ນີ້ປາມັນຢູ່ນີ້ນະ. ນີ້ເບັດໝໍນັ້ນ ຕົກວ່າຫັ້ນ ແຕ່ບໍ່ມາຢູ່. ຄຽດວ່າຊິໃຫ້ເຈົ້າຊື້ເຂົ້າມາໃຫ້ບັດນີ້ ເຫັນເຈົ້າມາແລ້ວຄຽດໄປພຸ້ນແລ້ວ.
ບໍ່? ໂອ້ ເພິ່ນເຫັນຂ້ອຍມາລະ.
ແລ້ວ. ໄດ້ ໃຫ້ກຳລັງໃຈຄົນໝູ່ເພິ່ນຜູ້ໃດ ໝູ່ເພິ່ນຢູ່ຫັ້ນ.
ໄປໝູ່
ເອີຍ ລາກປາຢູ່ຫັ້ນ.
ໝໍ້ມາ ໂອ້ ເພິ່ນໃສ່ ຕອນນັ້ນອຸປະກອນເຂົາໜ້ອຍດຽວເລີຍນະ.
ສາຍຢາງເສັ້ນດຽວ. ບອກໄປຫາໜໍ່ໄມ້ກໍວ່າຂີ້ຄ້ານ ເຂົາຫາແລ້ວ.
ເຂົາຫາງ່າຍເນາະ ອຸປະກອນເຂົາໜ້ອຍດຽວ ບໍ່ຄືເຮົາເນາະ.
ເອີ ໂອ້
ໂອ້ ສາຍຢາງອັນດຽວເລີຍເປັນກະລະມັງ ແນ່ນອນວ່າ.
ເຕັມກະລະມັງເລີຍນະ ລາກເຂົ້າມານີ້ ເดี๋ยวເບັດອອກ ນີ້ມັນຂຶ້ນຢູ່ນີ້ລະ ປາຢູ່ແຖວນີ້ລະ ນີ້ຄືໂຕໃຫຍ່ອະ ລາກເຂົ້າມານີ້ເລີຍ.
ເບັດກໍຫຳເຮົາໃນໜ້າລະລາກເຂົ້າມາ.
ແຄ່ເວົ້ານະ.
ໂອ້ ໝໍນັ້ນມາແລ້ວເວີຍ. ໂອ້ ເສຍທ່ານຄົນໂກ້ມາແລ້ວເວີຍ. ເສຍທ່ານຄົນໂກ້ ສຸລິໂຍຫວານທາມານະພີ່ນ້ອງ.
ไผของไผลูกน้องเจ้า
บ่ได้บ่ฮู้จักกะดอก
บ่จัก
อ้าวคือมาใกล้แท้นี่มันสิเข้าอยู่บ่คือ
โอ้เจ้าไปเฮ็ดหยังมาหล่อเนาะเจ้าเนาะ
อ้าวคนมันหล่อเนาะ เออ
คนหล่อ
เสียท่านคนโก
ว่าสิโทรบอกซื้อข้าวมาให้ผู้ใหญ่น้อยแหน่
เอาเขาอีหยัง
เจ้าก็ลีลาเนาะ
ได้แล้วผมบ่ได้โทรศัพท์มาก็รอผู้ใหญ่แล้วขึ้นมา
อุ้ยบ่แม่นดอก
เขาแถวนี้บ่มีเด้อยู่แถวนี้มีอยู่นี่
เขาเซเว่น
โอ้จริงเขาเซเว่น
เขากินอาหารซีพีแล้วดูเถอะดิ
รถตัดบ่มีบ่รถตัด
เดี๋ยวดิ บ่ได้โทรศัพท์มา หาซื้อเบียร์มากิน
เอาเงินมาติ
บ่ได้เอาโทรศัพท์มา
อ้าว
สแกน
โอ้
ว่าสิมาแล้วว่าจังไปนะขนาดไปถ่ายแล้วนะเท่าไหร่แต่ผมจะไปขอถ่ายขนาดขอถ่ายเนี่ยขอถ่ายคลิปไปได้เลย
หัวหน้าแล้วเป็นหัวหน้าเจ้า
เออหัวบัวหัวหนาจะตีกูตายอะ
คนไส
คนอีสานเบสเอาไปใส่ละ มาดิ เท่าไหร่นี่มันเป็นไง
บ่ แล้วเฮ็ดจังไดเอา
หลายอย่าง ตัดข้อ
รถลากสายยาง บ่
เพราะว่าเบิ่งแบบได้เลยส่วนจะเฮ็ดของคน เบิ่งวิธีเรา
เสร็จแล้ว
ดีกว่าเฮาหว่านแหอีก
โอ้นี่บ่
สายยาง
โอ้นี่ อาวุธเราแบบประหยัดเลยนะ
เออบ่ต้องลงทุนเนาะ
อืม
หลายๆกว่าเฮาหว่านแหอีก
บ่
เออเบิ่งติดปลาในกะละมังบ่ได้หลายบ่เบิ่ง
แสดงมือแล้วติดกาวมา
เพราะว่าสิให้เพิ่นโทรหาเจ้าเพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่มีไลน์เจ้า นี่เด้อ แต่ก็ถามว่ากินบ่ข้าวอยู่พุ่นแล้วเดี๋ยวกลับมาจึงกิน เขาออกไปซื้อข้าวเหลือข้าวถุงเดียวร้านก๋วยเตี๋ยว มาลักกุ้ง กุ้งมันสิโตบ่แง่ไงกุ้ง
บ่
จะไปเฮ็ดโคโยตี้เต้นโคโยตี้มื้อแดงจ้างอีลำไยมา เต้นโคโยตี้ เมื่อคืนนี้อีลำไยมาของเก่า ทักษิณจ้างมาเห็นบ่มาถ่ายรูปกัน
ทักษิณใด
ทักษิณนี่แหละ
เอาทักษิณมานี่
นี่แหละ งานบวชนะบักนั้นใช่น่าจะเป็นหลานมั้งหลานของลูกสาวแล้วมั้งอีกคนหนึ่ง
ไผ
ลูกของเอื้อยของอีหญิง
โอ้มันมีเอื้อยบ่
มีคนหนึ่ง
แม่น
บ่ได้เด่นการเมือง เมื่อคืนนี่เห็นเขาถ่ายรูปคู่กับทักษิณคนในแผนกอีน้ำตาลมันถ่าย
บ่
เขาลงมาในไลน์กลุ่ม
โอ้แล้วมีญาติอยู่แถวนี้
นี่อีอิงกับทักษิณมาเมื่อคืนจากอีลำไยมา
โอ้
น่าจะเป็นงานบวชแล้วเห็นบางนั้นมันใส่
ปลาเราได้หลายเนาะมีตก
ได้หลายเบิ่งสิหลายกว่าเฮาหว่านแหอีก เมื่อกี้เราอยู่หั่นหม่องเดียวสามสี่ตัว มีแต่บ่ใหญ่
สองคนเป็นคนมุดบ่
แล้วก็มุดนำกัน
มุดนำกัน
เราคือเก่ง จับปลาเก่ง
ของเจ้าได้ซ้ำบ่นี่ท่าน
โอ้ย คันได้ซ้ำนี่ข้อยก็เมือแล้ว ข้อยสิมานั่งเฝ้ายังอยู่นี่ มานี่จักคนวะ สี่คนแบ่งกันได้อยู่ ไว้คนละสองตัวได้บ่ สองตัวครึ่ง
สองตัว
ใช้หน่อไม้ว่ามาหาหน่อไม้ คือบ่ไปแบ่งให้กิน ลักมาก
จะได้อาญามาจะบ่เอาเนาะ
นี่คือน้ำไข่แล้ว เบิ่งที่เบิ่ง เบิ่งมันจับเห็นไข่เถอะ ลักก็ลักมากคนเดียว โอ้ เพราะว่าเจ้าเฮ็ดโอ้ เพราะฉะนั้นชวนไปวัดแล้ว ชวนพ่อใหญ่น้อยไปวัดแล้ว ของเขาถาม เราว่าหมอนั่นบ่ว่างว่าซั่น
ไปบ่
เล่าดีว่า เพราะว่าเดี๋ยวชวนหมอนั่นไปนำ มัน เราบ่ว่าง เราบอกว่าเราสิเฮ็ดโอ
เอามุม
เขาก็เลยว่าบ่ชวนเราไปวัด
แต่ว่าเฮ็ดโอจะไหนไฟหลับ โอ้
ข้อยก็บ่ฮู้ ผมก็ว่าหลับแต่โรงงานหนึ่ง
รับสองโรงงาน
แม่นครับบ่
ก็เลยว่าสิไปเดี๋ยวว่า ก็เลย
เมื่อวานนี้พูดภาษาจีนใส่หมอนั่น คนจีน
ว่าสิไปแนวแนมลงมาว่าเขาไปหาปลาก็เลยว่า โอ้
เพราะว่าอันนี้ก็ชวนไปเรียนวัดแล้ว ก็ชวนมาวัดคลองสอง
ก็ว่าสิไปอยู่ได้ก็เลยรอก่อน
แต่หวยบ่ถูก ต้องไปวัดตั้งธรรมต่อ เงินไปทำบุญดีกว่า ดีกว่าไปเจ้ามือหวย เบิ่งบ่กุ้ง เบิ่งบ่กุ้ง กุ้ง
มาเบิ่งกุ้ง
มีแต่กุ้ง กุ้งมีแต่ตัวเดียว
ใช่
ดู ไปแล้ว ไปแล้ว
โอ้ มันสิไพ่แบบนี้เลยบ่
คันได้หมดแต่เรียบร้อยให้เรานะ เดี๋ยวเราเหยียบไปเห็นมัน
ตัวบ่ค่อยใหญ่ ໄປ
ໄປໃສ?
ເຮົາກໍຊິໄປເບິ່ງປາເຮົາກ່ອນແຫຼະ ໄປເບິ່ງປາແລ້ວເຮົາກໍຊິຈົບ.
ເບິ່ງບໍ່ກຸ້ງ?
ເອົາເບິ່ງກຸ້ງກ່ອນ. ໂອ້
ໂອ້ ເປັນຍັງໄງ ໄດ້ຫຼາຍກວ່າເກົ່າອີກວ່ະ. ບໍ່ ໂອ້ ຫອຍມັນເຂົ້າໄປກິນວ່ະ.
ມີຈັກຫຼັງ?
ຫ້າຫົກຫຼັງ.
ຫ້າຫົກຫຼັງ. ໂອ້ ແจ๋ວເລີຍນະ ຄັນຫ້າຫົກຫຼັງ.
ໂອ້ ໄປທ່ຽວ
ໃຫຍ່ເລີຍວ່ະ.
ອອກໝົດແລ້ວ ຍົກລົງກໍອອກແລ້ວ.
ເອົາໃສ່ຖົງປາ ບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນມາບໍ່? ຖອຍໄປນຳເບິ່ງ ຊິເອົາຖົງປານີ້. ໂອ້ ໄດ້ຫຼາຍຢູ່ດີວ່າ. ໂອ້ ໄດ້ຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຍາກຢູ່ໝໍນີ້ ມີດບໍ່ໄດ້ແດກນະ.
ນີ້ເນາະ ທ່ານອາຈານເຮົາ. ເອົາ ຄລິບເຮົາກໍຊິຈົບສ່ຳນີ້ກ່ອນເດີ ໄປກ່ອນເດີ ບາຍບາຍ.
ໄປຈັ່ງໃດ ຍັງບໍ່ທັນຮອດ.
ໂອ້ ເອົາປີ້ງຈ້ຳຫຳເຈົ້າຫັ້ນນະ.
ມັນເປັນ
ເປີດຫຳໃຫ້ເຂົາເບິ່ງອີກ. ວ້າຍ ເພິ່ນນີ້ບໍ່ທຳມະດາ.
ເຫັນຈັ່ງໃດ ເຈົ້າຂອງກໍຍັງຫາຍ.
ເຮີ້ຍ ປີ້ງ.